สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่น้องทีมจะมาบอกเคล็ดลับวิธีล้างดอกเห็ดบานให้สะอาด โดยบ่ต้องทิ้งเศษเห็ดเลย วิธีการเฮ็ดเป็นจั่งใด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้เห็ดระโงกดอกบานมาแบบนี้ค่ะ เฮาก็จะนำมาล้าง มีสองวิธีค่ะในการล้าง วิธีแรกก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าแบบนี้ค่ะ ถ้าล้างเห็ดบานล้างด้วยน้ำเปล่าแบบนี้จะเฮ็ดให้ดอกเห็ดหัก แต่ถ้าเป็นดอกเห็ดที่จูมแบบนี้นะคะ ก็ล้างง่ายอยู่ ถ้ามันจูมแบบนี้ค่ะ และมื้อนี้เฮาจะพามาเบิ่งอีกหนึ่งวิธีแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้ตั้งน้ำให้เดือด ในน้ำที่เฮาใส่ลงไปก็ให้ใส่เกลือลงไปหนึ่งกำมือเด้อค่ะ เกลือจะไปซอยเฮ็ดให้เห็ดของเฮาสะอาดง่าย ส่วนวิธีล้างเห็ดมื้อนี้เฮาก็จะใช้วิธีแบบพื้นบ้านค่ะ โดยการดังไฟแบบฟืนหรือว่าแบบถ่านก็ได้ค่ะ จากนั้นเฮาก็จะรอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาค่ะ เห็ดที่เฮาได้มามื้อนี้ก็จะเป็นเห็ดระโงกค่ะ ก็จะบานแบบนี้เลยนะคะ พอน้ำเดือดขึ้นมาก็ให้ใส่ดอกเห็ดลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาท่วมดอกเห็ดนะคะ ในขั้นตอนนี้บ่ต้องคนค่ะ เพราะถ้าเฮาคนอาจเฮ็ดให้ดอกเห็ดแตกแล้วก็หักได้นะคะ ดังนั้นให้เฮาใส่แค่ทัพพีค่ะ กดลงไป ในขั้นตอนนี้เฮาใส่ทัพพีกดก็เพื่อต้องการให้ดอกเห็ดจมน้ำค่ะ และในขั้นตอนนี้ก็บ่ต้องใส่ฝาหม้อปิดนะคะ ถ้าใส่ฝาหม้อปิดอาจเฮ็ดให้น้ำดันขึ้นมาแล้วก็ล้นหม้อได้ค่ะ เฮาก็จะต้มไว้แบบนี้เลยค่ะ โดยบ่ต้องปิดฝานะ พอน้ำเริ่มเดือดขึ้นมาแฮงก็ให้เฮาใส่ทัพพีกดลงแบบนี้ค่ะ ก็ให้ใส่ทัพพีกดดอกเห็ดแบบนี้ไปจนกว่าจะสุกค่ะ พอต้มจนดอกเห็ดสุกแล้ว จากนั้นเฮาก็จะตักดอกเห็ดลงไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าค่ะ ส่วนการเตรียมน้ำเปล่านะคะ เฮาก็จะใส่น้ำลงไปในกะละมัง จากนั้นก็ให้นำตะแกรงค่ะ หรือว่าตะกร้านะคะ เป็นตาห่างแบบนี้ค่ะ ลงไปวางก่อน ส่วนปริมาณของน้ำก็ให้ใส่หลายนะคะ เพราะว่าเฮาจะนำเห็ดลงไปล้างค่ะ พอเฮาตักเห็ดออกมาหมดแล้ว จากนั้นเฮาก็จะล้างเห็ดค่ะ เฮาก็จะเตรียมน้ำไว้อีกน้ำหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการแช่ดอกเห็ดไว้แบบนี้ค่ะ โดยการล้างเห็ดกะบ่ยากค่ะ ใช้มือถูดอกเห็ดค่อยๆค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ต้องการให้ดอกเห็ดของเฮาหักหรือว่าหลุดออกไปนะคะ แต่ในขั้นตอนนี้ดอกเห็ดของเฮาก็สุกดีแล้วค่ะ เวลาล้างมันก็บ่แตก ส่วนน้ำที่สองใส่แช่เห็ดก็จะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ พอเราล้างดอกเห็ดเสร็จแล้วเราก็จะนำมาแช่ไว้ในน้ำเปล่าแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะล้างไปจนกว่าเห็ดของเราจะหมดค่ะ จะสังเกตว่าดอกเห็ดของเราจะบ่แตกนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเกิดเรายังมีเห็ดอยู่เราก็จะนำลงไปต้มอีกค่ะ จนกว่าเห็ดของเราจะหมด และในขั้นตอนการล้างเห็ดก็จะสังเกตว่าบ่มีเศษดอกเห็ดลอยขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าวิธีล้างเห็ดแบบนี้จะบ่เฮ็ดให้ดอกเห็ดแตกหรือว่าหักค่ะ
สังเกตว่าสิบ่มีเศษ
ส่วนเคล็ดลับวิธีการล้างเห็ดแบบนี้นะคะ ก็ได้เคล็ดลับมาจากแม่แอ๋วบ้านป้าเตี้ยค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ซอยบอกเคล็ดลับดีๆแบบนี้ ก็จะรู้สึกว่าตอนนี้ล้างเห็ดมันก็จะง่ายขึ้นหลาย แล้วก็บ่ได้ถิ่มเห็ดหลายคือเก่าค่ะ และในตอนนี้เฮาก็ได้ล้างเห็ดมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เฮาก็ได้ล้างอยู่สี่น้ำนะคะ ในตอนนี้ก็จะสังเกตว่าดอกเห็ดของเฮาจะขาวใสแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ล้างเห็ดสะอาดแล้วนะคะ จากนั้นเฮาก็จะนำไปบรรจุถุง หรือว่านำไปแกงได้เลยค่ะ ส่วนมื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวแม่น้องทีมนำเด้อค่ะ กะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ